Shower first, then you can use your tablet. Shower first, then you can use your tablet. หรือว่า Shower first, then you can use your phone นะคะ Or shower first, then you can watch YouTube. อาบน้ำก่อนนะคะ แล้วถึงจะดู YouTube ได้ อาบน้ำก่อนนะคะ ถึงจะเล่นแท็บเล็ตได้ อาบน้ำก่อนนะคะ ถึงจะดูโทรศัพท์ได้ แบบนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนประโยคนี้ก็น่าจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ ก็ฝึกเปลี่ยนคำข้างหลังเอานะคะว่าจะให้ shower first then you can จุดจุดจุดทำอะไรนะคะ ก็เอาไว้พูดกับลูกได้นะคะ โอเค 42 Have you got any homework? Have you got any homework? มีการบ้านไหมคะวันนี้ มีการบ้านไหมคะ คำตอบของประโยคนี้ Yes, yes I have. Yes, I have นะคะ มีการบ้านค่ะ มีการบ้านครับ เอาไว้ถามลูกได้นะคะ ตอนเปิดเทอม Do you need any help with your homework? Do you need any help with your homework? ให้แม่ช่วยดูการบ้านให้ไหมคะ Do you need any help with your homework? อยากจะให้แม่ช่วยดูการบ้านช่วยเกี่ยวกับเรื่องการบ้านไหมคะ ถ้าคำตอบนะคะ ถ้าลูกอยากจะให้ช่วยนะคะ ก็ให้ลูกตอบว่า yes I do นะคะ ถ้าลูกไม่อยากจะให้ช่วยนะคะ ก็คือ no I don't ประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยไว้ฝึกถามแล้วก็ฝึกให้ลูกตอบ 44 นะคะ Don't forget to pack your school bag. Don't forget to pack your school bag. อย่าลืมจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ Don't forget to pack your school bag. อย่าลืมจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ ประโยคนี้น่าจะต้องเป็นน้องโตๆนิดนึงแล้วเนาะที่แบบจัดกระเป๋าเองได้แล้วอะต้องประถมขึ้นไปนะคะ ก็เอาไว้ฝึกพูดกับลูกได้นะคะ Don't forget to do something นะคะ อย่าลืมจุดๆๆอันนี้นะลูก Don't forget to Don't forget your science book ก็ได้ ถ้ามันไม่ใช่แบบอย่าลืมทำอะไรบางอย่าง ก็ใช้เป็นอย่าลืมอะไรบางอย่างนะคะ เอาไว้เตือนสติลูกนะคะ ไม่ให้ลืมของ math book ก็ได้ สั้นๆหน่อย อย่าลืมหนังสือวิชาเลขนะคะ อย่าลืมวิชาหนังสือเลขนะคะ แบบนี้ก็ได้ Don't forget your math book. Don't forget to put your math book in the backpack. อย่าลืมเอาหนังสือเลขใส่ในกระเป๋าเป้นะคะ อะไรแบบนี้ ถ้าเราพูดบ่อยๆอ่ะ เราก็จะเริ่มแบบต่อประโยคให้มันยาวๆขึ้นได้นะคะ เช่นแบบ อย่าลืมเอาอันนี้ใส่ในอันนี้ อย่าลืมเอาอันนี้ไปอะไรแบบนี้นะคะ เบื้องต้นก็จำรูปประโยค 2 อันนี้ไว้ก็ได้นะคะ Don't forget to pack your school bag. Don't forget to bring the pencil case. Don't forget to take the pencil case ก็คืออย่าลืมกระเป๋าดินสอนะลูกแบบนี้นะคะ หรือจะใช้ประโยคหลังนะคะ Don't forget your math book. Don't forget your science book. Don't forget your pencil case. อย่าลืมอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ ใช้2รูปประโยคนี้ได้เลยนะคะ 45 Put on your pajamas. Put on your pajamas. ใส่ชุดนอนค่ะ ใส่ชุดนอนค่ะ Put on your pajamas. ประโยคนี้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นทั่วไปก็ได้เลยนะคะ เช่น Put on your clothes. Put on your clothes นะคะ แบบนี้ก็ได้ และประโยคนี้มันจะมีตรงที่เราสามารถสลับคำได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะพิมพ์ให้ดู Put your clothes on ใช้ได้แบบนี้นะคะ ก็คือจะพูดว่า put on your clothes หรือ put your clothes on. Put your clothes on. Put on your clothes ใช้ได้สองแบบเลยนะคะ สลับคำกันได้แบบนี้ไม่ผิดไวยากรณ์นะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ เอาไว้ฝึกสลับพูดได้เลยนะคะ ถ้าเป็นประโยคเนี้ย 45 เนี่ย put on your pajamas มันเป็นการแบบเหมือนบอกให้ลูกทำ ซึ่งก็คือเป็นลูกที่แบบแต่งตัวเองเป็นแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกยังแต่งตัวเองไม่เป็นนะคะ พูดแบบนี้ได้นะ Let me help you put on your pajamas แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือแบบช่วยลูกใส่นิดนึง ช่วยลูกใส่นิดนึงนะคะ ก็พูดแบบนี้ได้เลยนะคะ Let me help you put on your pajamas. Let me help you put on your pajamas. ให้แม่ช่วยลูกใส่ชุดนอนนะคะ แบบนี้ สำหรับลูกที่ยังเล็กๆนะคะ 46 It's story time.